สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาดูเป็ดนะครับที่ หนองประจักษ์นะครับสวนสาธารณะ หนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ มาดูทีมงานจากเทศบาลนะครับสำนักงานเทศบาล นครอุดรธานีนะครับ เอาเป็ดขึ้นจากน้ำนะครับเอาเป็ดขึ้นจากน้ำสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอาเป็ดขึ้นจากน้ำก็ สืบเนื่องมาจาก เมื่อวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2563 ก็คือวันนี้แหละครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ประกาศ พายุโนอึลนะครับ ฉบับที่ 6 โดยระบุว่า เมื่อเวลา 4 นาฬิกาวันนี้นะครับ พายุระดับ 3 โซนร้อนโนอึลนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 600 กิโลเมตรนะครับทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของ เมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับหรือที่ละติจูด 13.8 องศาเหนือ ลองจิจูด 113.8 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุด ใกล้ศูนย์กลางประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้นะครับ พายุก็มีแนวโน้มที่จะ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ 5 หรือว่าไต้ฝุ่นนะครับ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นทางฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางและเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กันยายน พ.ศ. 2563 นะครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทย มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมแรงบริเวณภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ โดยเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นภาคเหนือนะครับ และภาคอื่นๆจะมีผลกระทบในระยะต่อไปนะครับก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ และระวังอันตรายจากลมแรงนะครับโดยหลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยนะครับเป็นคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ส่วนผลกระทบนะครับ ผลกระทบที่คาดว่าจะกระทบนะครับ วันที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2563 บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็จะมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ด ก็ถือว่า ผลกระทบทั่วภาคอีสานเลยนะครับ ภาคอีสานนะครับ ก็ขอให้ระวังนะครับ ส่วนจังหวัดอุดรธานีก็เก็บกู้ เป็ดนะครับ เป็ดขึ้นจากน้ำนะครับ เป็ดขึ้นจากน้ำสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ โดยสำนักงานเทศบาล นครอุดรธานีก็ได้เก็บกู้นะครับ เก็บในส่วนที่ สิ่งใดที่จะพอจะเก็บกู้ป้องกันภัยได้ก็สำนักงาน เทศบาลนะครับ ก็เตรียมความพร้อมหลายอย่างนะครับ เป็นจังหวัดที่ เตรียมความพร้อมได้ดีนะครับสำหรับ ป้องกันภัยพิบัติต่างๆนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับได้เตรียมตัวไว้นะครับ ก็จะมองเห็นทิวทัศน์นะครับ ทิวทัศน์ของ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะครับ หนองน้ำขนาดใหญ่ที่มีเกาะกลางน้ำนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่มาทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ อาทิเช่นมาออกกำลังกาย กีฬานะครับ วิ่งนะครับ เดินนะครับ และต้องมาเช็คอินนะครับ คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ ได้มาอุดรก็มาเช็คอิน ถ่ายภาพคู่กับเป็ดเหลืองยักษ์เมืองอุดรธานีนะครับเนี่ยครับเป็ดเหลืองยักษ์นะครับ สำหรับเป็ดเหลืองยักษ์นะครับ ก็สูงประมาณ 8 เมตรนะครับลอยอยู่กลางน้ำ ภายในสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับ และความสามัคคี คล้ายกับเป็ดสันติภาพของประเทศฮ่องกงเลยนะครับ ฝีมือศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ คอยมาสร้างสีสันให้กับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับสำหรับเป็ดเหลืองนะครับ ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ตอนเย็นก็จะมีประชาชนมาวิ่งออกกำลังกายไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยแต่ละวันนะครับ วันนี้ก็ สำนักงานเทศบาลก็จะมาเอาเป็ดขึ้นนะครับเอาเป็ดขึ้นจากน้ำนะครับ สำหรับประวัตินะครับประวัติของ หนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ มีมาตั้งแต่ครั้งเมื่ออุดรธานีเลยนะครับหนองประจักษ์นะครับ เดิมเรียกว่าหนองนาเกลือนะครับ ก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมืองนะครับ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีนะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2530 เทศบาลเมืองอุดรธานีนะครับ ได้ทำการปรับปรุงหนองประจักษ์ขึ้นใหม่ เพื่อถวายเป็นสักการะแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบนะครับ บริเวณ ตัวเกาะกลางน้ำได้จัดทำสวนหย่อมปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หลายชนิดนะครับและทำสะพานเชื่อมระหว่างเกาะนะครับ มีน้ำพุนะครับมีหอนาฬิกานะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายของประชาชนนะครับ สำหรับหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับเนี่ยครับกำลังลากเป็ดขึ้นมานะครับกำลังลากเป็ดขึ้นมาจากน้ำเพื่อเอามาเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับหลบพายุก่อนนะครับ หลบพายุโนอึลก่อนนะครับหลังจากพายุผ่านไปค่อยเอามา อีกครั้งนะครับสำหรับเป็ดสันติภาพเมืองอุดรธานีนะครับเป็ดไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ ต้องเอาเก็บไว้นะครับเพราะว่าพายุมาอาจจะพัดทำให้เสียหายนะครับ ทำให้เสียหายได้นะครับทุกอย่างต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเมืองอุดรธานีนะครับถือว่าเป็นเมืองที่ มีการป้องกันภัยได้ดีนะครับ ป้องกัน ภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับ ได้ดีนะครับ เนี่ยครับในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลัง นำเรือนะครับนำเรือ ลงไปลากเป็ดนะครับ เอาเป็ดขึ้นมาจากน้ำนะครับลากออกมานะครับลากมาจากน้ำนะครับเพื่อนำ ขึ้นฝั่งนะครับนำขึ้นฝั่งนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ พอให้พายุผ่านไปเหตุการณ์สงบร่มเย็น นะครับค่อยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เป็ดยางนะครับ ทำจากยางนะครับเป็ดยางยักษ์นะครับ ของจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นตุ๊กตา เป็ดยางยักษ์นะครับผลงานของฟลอเรนจินฮอปแมนศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ นี่ครับเป็ดยางยักษ์นะครับ ก็ลากขึ้นฝั่งไปก่อนนะครับเพราะว่า ป้องกันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อนนะครับเผื่อมีพายุพัดกระหน่ำรุนแรงอาจทำให้ พัดเอาเป็ดไป กระทบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้เสียหายนะครับ ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน ดีป้องกันภัยไว้ก่อนนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับส่วนใหญ่ก็จะป้องกันภัยไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ตามแก้ที่หลังนะครับอันไหนพอที่จะ ป้องกันได้ก็ป้องกันไว้นะครับเป็นทางแก้ที่ดีนะครับการป้องกัน นะครับเนี่ยครับกำลังเอาเป็ดขึ้นนะครับเป็ดก็ตัวสูงใหญ่นะครับตัวจริงสูงใหญ่นะครับเป็ดนะครับสูง8 เมตรนะครับ ก็ถือว่าสูงใหญ่นะครับ ผู้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินมาแชร์นะครับเป็ดตัวนี้ก็ถือว่า ได้มี รูปภาพไปปรากฏตามสื่อต่างๆมากมายนะครับทั่วประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ ใครมาก็ถ่ายภาพแล้วก็แชร์ไป ทั่วโลกนะครับเป็ดยางยักษ์นะครับ เป็ดเหลืองนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลัง จะนำขึ้นฝั่งนะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศมาชมนะครับว่า ตัวจริงของเป็ดจะตัวขนาดไหนนะครับเป็ดยางยักษ์นะครับนี่ครับ ข้างในก็จะ สูบลมนะครับเป่าลมเข้าไปนะครับ เป็นลมนะครับ ก็ลอยน้ำนะครับถ้าโดนพายุมาก็จะ ปลิวไปกับลมก็ได้นะครับก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเนื่องจากพายุคาดว่าจะรุนแรงนะครับจากคำเตือนของ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ หลบพายุโนอึลนะครับพายุโนอึลนะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เตือนนะครับ วันที่ 18 ถึง 20 กันยายนนะครับจะมีพายุโซนร้อนพัดผ่าน และ ทำให้ผ่านจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับคาดว่าจะ พัดรุนแรงนะครับพายุโนอึลนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ